ครับต่อมาเรามาดูในข้อที่2นะครับโจทย์นั้นเขากำหนดให้จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นั้นจงหาค่า x และ y นะครับข้อ2นี้มีข้อย่อยทั้งหมด2ข้อเดี๋ยวยังไงคุณครูจะค่อยๆพิจารณาไปทีละข้อก็แล้วกันนะครับ อันดับแรกนะครับสิ่งที่เด็กๆทุกคนจะต้องมองก็คือในข้อที่1นั้นนะครับ โจทย์นั้นเขาให้มุม45องศานะครับที่เป็นมุมหลักที่เราต้องพิจารณาแน่นอนว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามกับ มุมนี้นะครับจะต้องมีชื่อเรียกว่า ข้ามนั่นเองใช่ไหมส่วนด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากบริเวณนี้นะครับด้านนี้ก็จะถูกเรียกแทนด้วยด้านฉากใช่ไหมครับอันนี้เป็นชื่อเล่นๆ ของเขานะครับต่อไปมุมนี้นะครับประชิดอยู่กับมุมฉากดังนั้นตรง y ตัวนี้เราก็จะเรียกว่าด้าน ประชิดหรือด้านชิดนั่นเองโอเคนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะพบว่าเขากำหนดมาให้1ด้านข้ามฉากก็จะเรียกว่าไซน์ใช่ไหมครับส่วนชิดฉากอะไรเงี้ยก็จะเรียกว่าคอสหรืออะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยความรู้ตรงนั้นมาช่วยในการพิจารณาและแก้หาคำตอบของข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการมองคำตอบข้อนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะพบว่าถ้าเราพิจารณาที่ตัวแรกก็คือตัวไซน์นะครับไซน์มุม45องศาไซน์ก็คือข้ามหารด้วยฉากใช่ไหมครับดังนั้นข้ามของเราก็คือเลข5เห็นไหมครับตรงนี้เราก็มาเขียนไว้ฉากของเราคือตัวแปร x นะครับยังไม่ทราบค่าก็หารลงไป ปรากฏว่าเราต้องการมุมของไซน์45ดังนั้นคุณครูก็เลยนำรูป45ตัวนี้มาหักนิ้วลงใช่ไหมครับเราหักนิ้วกลางลงไซน์คือทางด้านซ้ายมีอยู่2นิ้วดังนั้นก็จะกลายเป็น square root 2แล้วหารด้วย2ข้างล่างแบบนี้นั่นเอง จากนั้นเราต้องการค่า x ครับตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้น x เนี่ยมันเป็นตัวเศษส่วนที่เป็นตัวส่วนข้างล่างอยู่ดังนั้นมันยังไม่สามารถที่จะเป็นคำตอบได้เลยดังนั้นคุณครูเลยคูณไขว้ x ตรงนี้นะครับขึ้นไปทางด้านซ้ายทางนี้ นะครับแล้วก็เอาไขว้เอา square root 2ลงมาจากนั้นก็ไขว้เลข2ตัวนี้ครับไปทางด้านนี้เพื่อให้ไปอยู่กับเลข5พูดง่ายก็คือเราต้องการที่จะให้ x นั้นอยู่คนเดียวเพื่อจะรู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่นั่นเอง เมื่อ2นะครับคูณไขว้มาทางนี้ square root 2คูณลงมาตรงนี้ก็จะกลายเป็น5คูณกับ2แล้วหารด้วย square root 2ตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตให้ดี2ตรงนี้เราสามารถที่จะมองเป็น square root 2คูณกับ square root 2ได้นั่นเองดังนั้น square root 2ข้างล่างก็จะตัดกับ square root 2ที่เราแปลงจากเลข2มาแล้วตัดได้1ตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของด้านบนก็จะเหลือเป็น5คูณอยู่กับ square root 2ตรงนี้ x ก็เลยออกมาเป็น5 square root 2นั่นเองโอเคนะครับจากนั้นถ้าเราพิจารณาค่า sin ไปแล้วถ้าเราลองพิจารณาค่า cos บ้างล่ะนะครับซึ่งค่า cos นั้นจะพบว่า cos ก็คืออัตราส่วนของชิดส่วนด้วยฉากใช่ไหมครับดังนั้นชิดคือค่า y ฉากก็คือ x ซึ่ง x ตัวนี้หาไว้แล้วเมื่อสักครู่ก็คือ5 square root 2ดังนั้นเราเลยนำมาเขียนบริเวณนี้นั่นเองนะครับ จากที่เรามองเรื่องของมุม 45 องศานะครับ ค่า cos คือด้านขวาของนิ้วที่หักลง ก็จะเหลือ 2 นิ้ว ก็จะกลายเป็น square root 2หารด้วย 2 ตามที่เราเห็นตรงนี้ จากนั้นเราต้องการค่า y ใช่ไหมครับ เราก็จะต้องทำการย้ายข้างหรือคูณไขว้อีนาง square root โทษทีครับ อีนาง5 square root 2 ตัวนี้ คูณไขว้ขึ้นไปบริเวณนี้นั่นเอง ตัวนี้จะพบว่าถ้าเราพิจารณานะครับ square root 2 เจอกันตรงนี้นะครับ ความมันเลยเกิดขึ้น นั่นก็คือ square root 2 เจอกับ square root 2 ก็จะได้เป็นเลข 2 เฉยๆนั่นเอง ดังนั้น 2 ตรงนี้ที่เราคูณกันไว้ เราก็จะตัดทอนกับตัวเลขข้างล่าง พอดิบพอดีเป๊ะๆตามนี้นั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น y ของเราก็จะเหลือแค่เลข 5 คำตอบของเราด้านที่เหลือของตัวแปร x กับตัวแปร y ก็จะได้เป็น x มีค่าเท่ากับ5 square root 2 และตัวแปร y มีค่าเท่ากับเลข 5 นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 2 กันนะครับ สำหรับในข้อที่ 2 นี้ก็มีลักษณะในการมองคล้ายๆกับข้อ 1 เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเราจะพิจารณาวางมวยของมุม 60 นั้นเป็นมุมหลักที่เราจะดูกัน แน่นอนว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม 60 องศา เราจะเรียกชื่อเล่นของเขาว่าด้าน ตรงข้ามมุมหรือข้ามนั่นเอง ใช่ไหมครับ ตรงข้ามมุมฉากเราก็จะเรียกชื่อที่แม่เขาให้มา นั่นก็คืออะไรครับ ตรงนี้เรียกว่ามุมฉากฉากฉากนั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมที่อยู่ประชิดกันระหว่างมุมฉากกับมุมที่เราสนใจ มันก็จะเรียกว่าด้านประชิดหรือด้านชิดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเฉลยของข้อนี้อย่างรวดเร็วไปพร้อมๆกันอีกครั้งครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราพิจารณาดูก็เราพิจารณาที่มุมไซน์ก่อนนะครับ พิจารณาที่มุมไซน์ 60 องศา ไซน์นั้นเกิดจากด้านข้ามหารด้วยด้านฉากใช่ไหมครับ ดังนั้นข้ามของเราในข้อนี้คือ y ฉากของเราคือตัวเลขที่เขากำหนดมาแล้วก็คือ 13 square root 2 ครับ ก็จะได้อัตราส่วนออกมาแบบนี้ ไซน์ 60 นะครับ จะพบว่าถ้าเราหักนิ้ว 60 ก็คือนิ้วที่เป็นนิ้วนางลง ไซน์คือตัวเลขนิ้วมือที่เหลืออยู่ทางด้านซ้ายก็เหลืออยู่ 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ square root 3 แล้วหารด้วย 2 นั่นเอง จากนั้นครับเราทำการย้ายข้างตัวนี้เพื่อหาค่า y ครับ คูณไฟเฟลเฟลเฟย13 square root 2 ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ทำการ acidic บาบาเบโบคูณบลึบบึบบับกันครับออกมาก็จะได้เป็นตรงนี้นะครับ เป็นรากที่ 2 ของ 3 ตรงนี้เป็นรากที่ 2 ของ 2 อยู่ในตระกูลรากที่ 2 เหมือนกัน ดังนั้นนำตัวเลขมาคูณกันได้ครับ เพราะฉะนั้น 3 กับ 2 เจอกันเป็น square root 6 ตรงนี้ แล้วก็ 13 หารด้วย 2 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราในข้อนี้นะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ 13 square root 6 หารด้วย 2 นั่นเอง เมื่อได้ค่า y เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาพิจารณาในลักษณะของการมองที่มุม cos กันบ้างนะครับ เนื่องจาก cos 60 ครับ cos นั้นพิจารณาจากด้านชิดหารด้วยด้านฉากใช่ไหมครับ ดังนั้นชิดก็คือ x ครับ ฉากเมื่อสักครู่ก็คือ 12 โทษทีครับ 13 square root 2 นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นในลักษณะนี้ ส่วน cos 60 ถ้าเราพิจารณาที่รูปเดิมนะครับ cos คือด้านขวา ของนิ้วที่เหลืออยู่ตรงนี้ที่หักไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะพบว่าเหลืออยู่ 1 นิ้ว ดังนั้นก็จะกลายเป็น square root 1แต่ square root 1ถอดรากแล้วก็จะได้เป็น 1 ใช่ไหมครับ หารด้วย 2 นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ถ้าเราลองคูณไฟตัวนี้เพื่อหาค่า x ครับ 13 root 2เจอกับ 1 ก็จะได้เป็น 13 root 2แล้วหารด้วย 2 ในลักษณะนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ y กับ x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับนี้ นั่นเอง โอเคนะครับ ครับยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนนั้นได้ลองไปพิจารณานะครับ แล้วก็ใช้ฝ่ามือพยามารที่คุณครูได้สอนเทคนิคนี้ไป จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีรูปนี้ในหัวใจนะครับ เราจะสามารถที่จะทำโจทย์ในเรื่องของ ตรีโกณมิติ หรืออัตราส่วนตรีโกณมิติตัวนี้ได้อย่างง่ายดายแน่ๆนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูคณิตสกิดต่อมคนนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังมีการเฉลยแบบฝึกหัดนี้ในข้อถัดๆไป ยังไงฝากติดตามไว้ด้วย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีครับ